ห้องเรียน KruKAN หน่วยพระคุณของแม่ สวัสดีค่ะเด็กๆ KruKAN เองนะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลสำคัญเทศกาลหนึ่ง มีใครรู้ไหมคะว่าเทศกาลอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอก นั่นก็คือวันแม่แห่งชาตินั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปรู้จักประวัติและความสำคัญของวันแม่แห่งชาติกันก่อนเลยนะคะ ไปเลย วันแม่แห่งชาติ Mother's Day Mother แปลว่าคุณแม่ วันแม่แห่งชาติ ตรงกับวันที่ 12 สิงหาคมของทุกปี วันแม่แห่งชาติ เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญที่ทำให้เราต้องหวนกลับมาระลึกถึงพระคุณของแม่ผู้ให้กำเนิด แม่ผู้เลี้ยงดู รวมถึงแม่ของแผ่นดิน เพราะแม่เป็นบุคคลที่มีความสำคัญมากที่สุดในชีวิตเรา นั่นก็คือ เป็นบุคคลผู้ให้ชีวิต ผู้คอยคุ้มครอง ผู้มอบความอบอุ่น ดอกไม้ประจำวันแม่ก็คือ ดอกมะลินั่นเองค่ะ ดอกมะลิเปรียบถึงความรักอันบริสุทธิ์ที่แม่มีต่อลูก ซึ่งมีมาอย่างยาวนาน และจะมีตลอดไป เปรียบเสมือนสีและกลิ่นของดอกมะลิที่ขาวตลอดเวลา และหอมอบอวลตลอดทั้งวันทั้งคืน ในประเพณีไทยการไหว้คุณแม่จึงนิยมใช้ดอกมะลิเป็นดอกไม้หลักค่ะ ความสำคัญของวันแม่ เนื่องจากแม่เป็นผู้ให้กำเนิดเรา และคอยดูแลเลี้ยงดูเราตั้งแต่ตอนที่เรายังเป็นทารก แม่จึงมีความสำคัญกับเรามาก เราจึงควรปฏิบัติตนเป็นลูกที่ดีของคุณแม่ ซึ่งสามารถทำได้ดังนี้ค่ะ เป็นเด็กดี บอกรักคุณแม่ มีความอ่อนน้อมถ่อมตน ช่วยคุณแม่ดูแลน้อง ไม่แกล้งน้อง ช่วยคุณแม่เก็บของเล่นเข้าที่ และรู้จักช่วยเหลือตนเองค่ะ ตั้งใจเรียน เชื่อฟังคุณครู รู้จักแบ่งปัน ไม่แกล้งเพื่อนๆ เท่านี้เราก็สามารถปฏิบัติตนเป็นลูกที่ดีของคุณแม่ได้แล้วค่ะ นี่ก็คือประวัติและความสำคัญของวันแม่แห่งชาตินั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นวันที่ทำให้เราได้ระลึกถึงพระคุณคุณแม่ที่คอยเลี้ยงดู ดูแลเอาใจใส่เรานั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ KruKAN ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย